ผ่านะไหมผ่านะไหม
ผ้าอนามัย แม่สั่งมาทำไมอ่ะ
เอ้าก็สั่งมาใส่สิลูก
ฮะ คือตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่นะ
66
เมนไม่หมดแล้วเหรอแม่
เมนหมดตั้งแต่40ปลายๆแล้วมั้ง
แล้วแม่จะสั่งมาทำไมอ่ะ
นี่ไม่รู้จริงเลยใช่ไหม
นี่แม่อย่าบอกนะว่าหนูมีน้องอีกคนนึงอ่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ้ย
แม่ มาแล้วมาแล้ว
อุ๊ย มาแล้วเหรอลูก
มาแล้วค่ะโหแม่ สั่งอะไรมาเนี่ยกว่าหนูจะหาเจอนี่ไม่รู้ของใครเป็นของใครเลย
ไม่รู้อะถ้าลูกเห็นลูกจะรู้ว่าแม่สั่งมาทำอะไรคนเรามีเหตุและผลหรือต้องสั่งของมาแกะเลยแม่ตื่นเต้น
อ่ะแม่แกะให้หนูหน่อยหนูอยากดูว่าแม่สั่งอะไรมา
นี่ ผ่านะไหมผ่านะไหม
ผ้าอนามัย แม่สั่งมาทำไมอ่ะ
เอ้าก็สั่งมาใส่สิลูก
ฮะ คือตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่นะ
66
เมนไม่หมดแล้วเหรอแม่
เมนหมดตั้งแต่40ปลายๆแล้วมั้ง
แล้วแม่จะสั่งมาทำไมอ่ะ
นี่ไม่รู้จริงเลยใช่ไหม
นี่แม่อย่าบอกนะว่าหนูมีน้องอีกคนนึงอ่ะ
จะบ้าเหรอลูกไปมีน้องกับใครล่ะซื้อมาใส่เองค่ะ
มันใช่เหรอแม่
มันก็ใช่สิเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าหลับสนิทตลอดทั้งคืนอย่าปลุกล่ะเพราะหลับยาวหลายเรื่องแน่ฝันนะให้ไปใส่กันนะ
อ่ะค่ะ
จะเอาให้ตื่นบ่าย 3เลยเขาดู
มันได้เหรอวะ คือเขาไม่ได้หมายถึงใส่แล้วมันไม่หกมันเมนมันไม่ไหล แล้วหลับสบายทั้งคืน หรือว่ากูเข้าใจผิดอะไรวะ
อ้าวเอา มาดูแม่ก่อนจะได้สอนว่าเขาติดยังไง เวลาที่ลูกไปเข้าค่ายหรือว่าไปนอนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาแปะเนี่ยแปะอย่างเงี้ยลูกนะ ข้างหลังน่องเราเนี่ยแปะด้วย
แม่มันใช้อย่างนี้เหรอแม่ใช้ผิดแล้วคือมันไม่ได้แปะไอ้ตรงนั้น
แม่เกิดก่อนจ้ะ อย่าปลุกกันนะลูกบ่าย 3ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย เอ้ย
แม่ หลับยังอะแม่
อะไร นี่ขำใช่ไหมขำแม่ใช่ไหม
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า